ควันขึ้นเลยทุกคนแล้วมือเจ๊ตาก็คือแบบโอ้โห
เออ
ร้อนแหละ น้ำเชื่อมปะเนี่ย
จริงเหรอ
หวานหวานโคตรอ่ะ
ร่อนง่ายเลยอะ
นี่คือข้อดีของการเผาถูกปะ สวัสดีครับสวัสดีทุกคนต้อนรับเข้าสู่รายการอร่อยบอกต่อนะฮะวันนี้นะครับเราตื่นเช้าอีกแล้วทุกคนตี 5:55อุ้ยเลขสวยเลยนะ 555เหมือนเป็นคนตลกแต่ตอนนี้ไม่ค่อยตลกเท่าไหร่ตอนนี้ง่วงมากคืออาบน้ำแล้วก็อาบเนี่ย
ฮ่าฮ่าฮ่า
ตาไม่เปิดอะ
ตั้งแต่ข้อความที่พิมพ์มาก็ดูว่าง่วงอะนะจะรอนอน
งง จะนอนรอ
<laughs>
อะไรวะเนี่ยเดี๋ยววันนี้นะฮะเราจะไปแถว มันชื่ออะไรวะสมุทรสงคราม
สมุทรสงคราม
เราจะไปดูแบบเขาเผามะพร้าวกันบ้างดูเขาเผามะพร้าวกันเยอะๆเลยแต่ว่าเจ้าเนี้ยเขาแบบดังนะแล้วก็ขายมาคิดว่าน่าจะเกือบ30 ปีละ
อื
แล้วก็ราคาไม่แพงเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าแล้วก็เราไปถามแบบเจ้าของร้านกันดีกว่าว่าแบบเฮ้ยมันแตกต่างจากมะพร้าวเผาที่เรากินทั่วไปยังไง
ม
ไปครับ
วันนี้ต้องปีนต้นมะพร้าวเลย
ไม่ปีนไม่ได้เกิดปีลิงเกิดปีหมา ใกล้ถึงแล้วฮะ อีกประมาณ2 นาทีถึงเราติดต่อเขาไปแล้วนะชื่อเจ๊ตา4น้ำชื่องงๆปะคือเราอ่ะเห็นคอนเทนต์นี้มาจากเพจชื่อการกินนะฮะ ใน Facebook ต้องให้เครดิตเขาก็เลยตามมา
มันดูน่าสนใจ
ใช่เป็นแบบเขาเผามะพร้าวเยอะมากเลยอะเนี่ยโหดูดิดูควันดิพี่บอลควันเต็มเลย
นี่หรอ
ร้านนี้เลยเนี่ย
เนี่ยใช่ใช่
เนี่ยเจ๊ตาปะ ฝ่าควันนี้ไปนะฮะจะเจอเจ๊ตาเลย
หมอกควันเหรอ
ฝ่าควัน
งานมองไปบนฟ้าเห็นเป็นหมอกขาวไม่รู้ว่าหมอกอะไรทั้งที่ไม่ใช่หน้าหนาว
โอ้ยแสบตา สวัสดีครับ
จ้าสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะเชิญค่ะ
นี่เจ๊ตาปะครับ
ใช่ค่ะ
นี่เริ่มเผานานยังฮะ
เราเพิ่งจะเริ่มใส่เป็นสักพักเนี้ยค่ะ
อ๋อ
ค่ะ
รบกวนด้วยนะครับวันนี้มาดูมาดู
จ้ะ วัน นี้จะเผาน้อยหน่อยนะคะเพราะว่ามันเป็นวันธรรมดาเราจะเผาไม่เยอะค่ะ
แล้ววันไหนเผาเยอะฮะเสาร์อาทิตย์
ช่วงเสาร์อาทิตย์จะเผาเยอะ
อ๋อจะขายดีกว่า
ใช่ค่ะ
เผาไปเรื่อยๆแล้วมันจะเป็นสีดำๆอ่ะ
ใช่ค่ะต้องคอยคนอ่ะตะกี้ก็คนไปแล้วรอบนึง
อ๋อ แบบ แล้วเราจะรู้ได้ไงว่ามันสุกหรือมันโอเคอะไรยังไง
อ๋อเปลือกเขาจะหลวมค่ะ
เปลือกจะหลวม
เปลือกจะหลวมแล้วพั่วเขาจะหลุดง่ายเขาจะหลวมอ่ะ
เนตาครับแล้วขั้นตอนการเผานี่เราต้องเตรียมอุปกรณ์ยังไงบ้างฮะ
ด้านแรกก็คือว่าต้องเอากับมะพร้าวนะคะกับมะพร้าวแห้งอ่ะปูล่าง
ปูล่าง
ต้องมีด้นฟืนพวกฟืนไม้แก่งๆอ่ะลองปูแล้วก็ถึงเอามะพร้าวใส่แล้วมะพร้าวใส่เสร็จก็ต้องเปลือกคลุมต่ออีกให้มันระอุ
เอามาครับ เปลือกคือ
เปลือกแห้งอะค่ะ
คุมอีก
ใช่ใช่
อ๋อตอนนี้มีมะพร้าวกี่ชนิดฮะ
จะมีสองชนิดค่ะมีมะพร้าวน้ำหอมน้ำหวานค่ะ
มีมะพร้าวน้ำหอมกับน้ำหวานนะ
ใช่สองอย่าง
ต่างกันยังไงครับ
น้ำหอมก็คือว่าเนื้อมันนุ่มน้ำจะสู้น้ำหวานไม่ได้น้ำหวานนี่น้ำหวานแต่เนื้อจะกระด้างนิดนึง
อ๋อแล้วแต่คนว่าชอบกินเนื้อหรือกินน้ำ
ใช่แล้วแต่ชอบ ใช่เน้นเนื้อหรือเน้นน้ำ
เผาวันหนึ่งกี่ลูกครับ
ธรรมดาก็อย่างมากก็100เศษๆแค่นั้น
100เศษ
ค่ะมันไม่ถึง
แล้วถ้าเสาร์อาทิตย์นะฮะ
เสาร์อาทิตย์ก็เผาเรื่อยไปไม่มีการกำหนดค่ะ
แล้วลูกหนึ่งอย่างเงี้ยครับเจ๊ตาใช้เวลานานไหมฮะต่อการเผาหนึ่งครั้ง
ค่ะ แต่ถ้าหมดเตาเนี่ยก็ประมาณ2 ชั่วโมง
โอ
แต่ต้องใส่เยอะกว่านี้นะคะ
้ ก็คือ
เราก็ทยอยใส่เรื่อยไป
2 ชั่วโมงกว่าจะได้กิน
ใช่
โอ้ แล้วอย่างนี้เราแยกยังไงฮะระหว่างมะพร้าวน้ำหอมกับน้ำหวาน
เนี่ยอันเนี้ยไอ้ที่จิกกำลังใส่เนี่ยคือน้ำหวานอันนี้น้ำหวานเนี่ยสองอันเนี่ยอันนี้จะเป็นน้ำหอมด้านนี้จะเป็นน้ำหอม
แยกไงอ่ะ
อันนี้ค่ะดูหุ่นเขา
ดูหุ่น
หุ่นอันนี้เขาจะกลมอันนี้เขาจะออกเรียว เห็นไหมตูดเขาจะ
อ๋อ
อ๋อเป็นวงรีกับวงกลม
แหลม เนี่ยอันเนี้ย ลูกเขาจะลาย
ลูกลายด้วย
หัวเขาจะเต็ม อันนี้สุกแล้วนะคะ
อ๋อนี่สุกแล้ว ดูยังไงอะฮะสุกแล้วก็ดำๆอ๋อคั่วจะหลุด
เนี่ยค่ะเนี่ยค่ะปิงเนี่ยคั่วเนี่ยค่ะ มันจะหลุดแล้วจิกมันจะหลวมมันจะไม่ติดไม่ติดตะขอ
จิกแล้วจะหลวม ขอลองได้ไหมฮะอ๋อ feel มันจะแบบถึงอะไม่ค่อยแน่น จะหลวมๆหน่อยถ้าแบบนี้มันก็จะแน่นหน่อย
จ้ะ
ไม่แสบตาชินแล้ว
มันก็มีมั่งอะค่ะ
พี่ว่าไม่น่าชินอะไรกันเนี่ย
แล้วผมร้องไห้แล้วเนี่ยตอนเนี้ย เจ๊ตาครับทำไมถึงตั้งชื่อร้านว่าเจ๊ตาสี่น้ำมา
อ๋อมีลูก4 คนนะคะ
อ๋อ
นามสกุลคือน้ำฉ่ำเอาตัวน้ำมาอย่างเดียวค่ะ
ไม่เกี่ยวกับน้ำมะพร้าว
ไม่เกี่ยวค่ะ
อ๋อโอเคก็คือมีลูก4 คน
<laughs> ใช่ค่ะเอาชื่อลูกมาเป็นชื่อร้านค่ะ
อยากชิมมากเลยแบบอยากรู้ว่ารสชาติมันจะเด็ดขนาดไหนแล้วขายไงครับเจ๊ตาปกติ
ตอนนี้ราคามันจะสูงหน่อยนะคะเปลือกเขียวอะเปลือกที่ยังไม่ได้เผาอะตอนนี้20 บาทแล้วค่ะ
อ๋อก็คือที่ต้นทุน20 บาทแล้วยังไม่รวมเผา
ใช่ใช่แต่ที่นี่จะ ขายอยู่4 ลูก 100
4 ลูก 100
ค่ะ ตกลูกละ25ค่ะ
ไม่แพงลูกละ25
จริงๆในความรู้สึกคือโอเคนะ
นะคะเดี๋ยวจะไปปอกให้ดูนะคะ
โอเค station ต่อไปเป็นการเรียกว่าอะไรเจ๊ตาปอกเปลือก
ปอก
แล้วงี้ไม่ร้อนนะ
ก็เดี๋ยวลองคอยดูก็แล้วกัน
คอยดูก็แล้วกันโอเคได้ครับ
อะไรพี่ไหม
ควันขึ้นเลยทุกคนแล้วคือมือเจ๊ตาก็คือแบบโอ้โห
เออ
ร้อนแหละ ชินแล้วอ่ะ
มันชินแล้วค่ะ
โอ้โห ขอลองแตะหน่อยได้
ก็ได้
โอ้โห
โอ้โห
ไม่เคยดูเลยปกติกินอย่างเดียวก็คือเห็นแต่เป็นอย่างเงี้ยใช่ป่ะ
ที่แบบเสร็จแล้ว
ใช่ใช่ ให้จับ จับไม่ไหวนะร้อนมากครับไม่ไหวครับไม่ไหวแต่ตอนนี้ได้กลิ่นเลยนะกลิ่นหอมมากกลิ่นมะพร้าวหอมมากใช่
ใช่ ดีฮะ เขาถึงชื่อมะพร้าวหอมไหม
อันนี้ขนเขาจะเยอะ
อ๋อ
อ๋
ขนเขาจะเยอะ
แตกต่างกันขนจะเยอะ
อ
ใช่เนี่ย
กว่า
แล้วขนเขาจะออกเหลืองกะลาเขาจะออกเหลือง
อันนี้คือมะพร้าวขอดมหน่อยทุกคน
หวาน แต่มันหอมจริงนะเมื่อกี้หอมแต่อันนี้น้ำหวานจะไม่มีกลิ่น
กลิ่นหอมมาก น้ำหวาน
กะลาจะขาว
อ๋อน้ำหวานไม่มีกลิ่นจริงๆกะลาจะขาวแล้วก็ขนน้อยกว่า
กันครับ
วงแตก
โอ้โห แสบตามากทุกคน
คือเขาบอกวันนี้ลมมันแรงควันมันก็เลยแบบกระโชก
หืม
ฉันมาทำอะไรที่นี่ ฉันมาทำอะไร
แสบตามากเลยอะแล้วนอนน้อยด้วยนึกออกปะ
นั่นคือเจเขาไม่เห็น
ตาก็คือเจ๊เขาดูปกติมากเลยชิลจัดเลยอะ
ใช่เจเขาดูปกติมากต่างจากเราเราก็คือวิ่งหนี
มือเจนี่สู้กับทอดไก่ได้เลยนะลุงอะ
ใช่ต้องเจอ
ลุงไก่มือเหล็กอะต้องเจอกันหน่อยอะ
อันนี้เป็นสายผลไม้กับสายไก่
ใช่ สายของคาวของหวานสู้กันก็ได้กิน สดๆเลยนะครับทุกคนจากการเผาเมื่อกี้เลยอุ่นๆแน่นอนดูน้ำเยอะมากควันกระจายเลยดูดิ ร้อนไหมฮะ
ลองดู
กินไงฮะซดเลยอะ
ซดไม่ได้นะตอนนี้อย่าพึ่งนะ
ขออนุญาตนะต้องค่อยๆชิมใช่ไหมมันร้อนมากเนอะ
ใช่ค่ะใช่
อันนี้มะพร้าวอะไรครับ
อันนี้น้ำหวานค่ะ
น้ำหวานนะครับทุกคนนี่ดูหน้าตาเป็นอย่างนี้
อันนี้น้ำหวาน
ต้องค่อยๆดูด
ค่อยๆนะ
ลวกลิ้นแล้วฮะหนึ่งเมื่อกี้
เอาพักอีกครับพักไหม
พักก่อนแล้วกันเดี๋ยวมาชิมใหม่นะทุกคน
อันนี้คือน้ำหอมจ้า
ต้องแต่งขนก่อน
ใช่ค่ะเพราะขนเขามันเยอะกะลาเขาจะออกเหลืองอะแต่ถ้าน้ำหวานนี่กะลาเขาจะออกขาว
ขาวเลย
ใช่จ้ะ
เผาสดเก็บได้กี่วันนะ
อันนี้ก็มันก็ 4-5 วันนะคะต้องเข้าตู้นะ
เข้าตู้เย็น
ใช่เพราะว่า
ไม่เข้าก็เสียน้ำมะพร้าวเสียง่าย
เสีย วันต่อวัน
วันต่อวันเลยก็จะประมาณนี้
อันนี้น้ำหอม
แช่ตู้เย็นก่อน
เหลืองแช่ก่อนใช่ไหม
แช่ก่อนดีกว่าครับ
เอาแช่ก่อนนะ
ไม่ไหวอะ
เอาแช่ก่อน
แล้วปกติขายกี่โมงถึงกี่โมงอ่ะเจ๊ตา
ถ้าเป็นวันธรรมดาก็ตั้งแต่6 โมงเรื่อยไปแต่ถ้าเสาร์อาทิตย์ก็ตั้งแต่ตี
6 โมงเช้า
3ค่ะ
โอ้
ถ้ามีออเดอร์ช่วงเช้าก็ตี 2ตี 2ต้องจุดเตาแล้ว
โห
บางทีถ้าเกิดออเดอร์เยอะนี่ต้องสับเปลี่ยนกันนะ
ไม่ได้นอน
จ้ะ
กว่าจะได้หนึ่งลูกออกมาขนาดนี้มาอุดหนุนเจ๊ตากันได้เยอะๆนะฮะ มาเรามาชิมกันนะครับ มะพร้าวน้ำหวานก่อนตื่นเต้นอยู่นะไม่เคยกินแบบสดๆขนาดนี้ที่แบบขึ้นจากเตาตรงนั้นเลย
เกิดอะไรขึ้น
น้ำเชื่อมปะเนี่ย
จริงเหรอ
หวานหวานโคตรอ่ะ
น้ำหวานแบบหวานเลยเหรอ
น้ำหวานแบบน้ำหวานเลยอ่ะ ไม่อ้วนอ่ะอย่างเงี้ยถูกปะเพราะมันคือผลไม้เว้ย
ใช่ น้ำมะพร้าวคือผลไม้ดีไหมเหรอ
คือ ใช่หวานสุดในชีวิตที่เคยกินเจ๊ตาน้ำหวานหวานมากตกใจเลยอ่ะ หวานแสบคอเลยอ่ะชิมเนื้อก่อน
ร่อนเลยเหรอ
ร่อนเลยเนี่ยคือใช้แบบฟันขูดแค่เนี้ยร่อนเลยแล้วแบบเนื้อนี่ก็อร่อยแล้วนะเนื้อมันจะแบบบางๆไม่หนามากแล้วก็กรึบๆนิดนึงเนี่ยฮะ
เออ ร่อนง่ายเลยอะ
นี่คือข้อดีของการเผาถูกปะดูดิดวงนี้ตรงนี้ทุกคนเห็นปะนี่มันกดเบาๆไม่ได้ใช้แรงเลย โห
นี่จำ
ไอมะพร้าวถอดเสื้อกูก็ทำได้นี่โอ๊ยโอ๊ย
ใช่ใช่
feeling จะได้มาไงเดี๋ยวขอชิมเนื้อแบบเนื้อจากข้างในบ้างนะซึ่งเจตาบอกว่าอันนี้เนื้อสู้อันนั้นไม่ได้ถูกปะ
อันนี้เนื้อดีกว่า
แต่อันนี้ก็ดีแล้วนะนึกออกปะข้างในก็จะเป็น ม่วงอย่างนี้ปะ น่ากินมาก น้ำมาหวานมากหวานแบบหวานเกินบรรยายอ่ะส่วนเนื้อก็คือ นุ่ม นี่ฝากพี่หิงไว้ก่อนมาเดี๋ยวเรามาชิมน้ำหวานเอ้ย
น้ำหอม
เดี๋ยวเรามาชิมมะพร้าวน้ำหอมต่อเนี่ยดูดิแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงเลยเนาะแยกออกแล้วเดี๋ยวจะมารีวิวนะครับว่าชอบตัวไหนมากกว่ากันอ้าวหลุดไปแล้วหนึ่ง โบเบ๋อยู่นี่
กินเลย
ชัดมากน้ำอันเนี้ยจะ หวานอมเปรี้ยวแต่ว่าเปรี้ยวมาก่อนเลยตอนแรกรสชาติจะไม่ค่อยดีเท่านั้น
ความหวานไม่ได้
สู้ไม่ได้เลย ขอชิมเนื้อก่อนโหเนื้อก็คือร่อนร่อนมากนี่
คือเขาบอกว่าน้ำหอมเนื้อจะดีกว่า
โอเคชัดมาก เนื้อจะมีความหนากว่าแล้วก็นุ่มฟูกว่าเคี้ยวเพลินเคี้ยวสนุกกว่า
แล้วมันไม่มีพันธุ์ที่แบบ
รวมกันใช่ปะ
เนื้อ
มันไม่มีเว้ยพี่ต้องเลือก เหมือนเมียพี่อ่ะนึกออกไหม
ทำไมอ่ะเมียพี่ทำไม
น่ารัก
<laughs>
กินอันนู้นค่อนข้างซึ้งอ่ะน้ำเราชอบกินน้ำแล้วแบบส่วนตัวบอลจะชอบน้ำหวานมากกว่าเนื้อมันบางแล้วก็กินง่าย โอ้โห คือจะบอกว่ามันร่อนง่ายจริงๆเว้ยทุกคนบอลขอลองหน่อยนะพี่ทิงฝากหน่อยครับ เนื้อของน้ำ
เนื้อของน้ำหอม
เนื้อของน้ำหอมมาปนกับน้ำของน้ำหวาน ยิ่งกว่าพิเศษใส่ไข่ทุกคน
เอาเห็นภาพเลยอ่ะคือมันต้องดีมากอ่ะ
อย่างที่เจ๊ตาบอกเลยเนื้อของน้ำหอมมันจะมีความมันฟูแล้วก็นุ่มส่วนเนื้อของน้ำหวานมันจะเด้งๆ
น้ำหอม
โปนะนี่ดั้งเดิม
คนนี้เหรอฮะ
ใช่ค่ะ
อ๋อหูยแกะเร็วมากแกะเร็วมาก
พี่ชาย
พี่ชาย
จ้ะ
ให้พี่บอลชิมก็ได้พี่บอลชอบกินมะพร้าวอ่ะ
ผมไม่ได้ชิมลูกนี้แล้วแหละดูแววอะ
อันนี้ลอกแบบชิวๆเลยนะเมื่อกี้ล้างมือมาแล้วไม่ได้ออกแรงเลยจริง
เฮ้ย
ๆมาทั้งหมดแล้ว
นี่ปลาหมึกปะเนี่ย
ดูข้างในดิโทษนะดูข้างในไม่เหลือเลยเนื้อปอกจริงกินจริง เนื้อนี้ไม่ได้แย่นะจริงๆแล้วแต่คนชอบเลยอันนี้อร่อยขนาดนี้แล้วเย็นกว่านี้อร่อยขนาดไหนรอไม่ไหวนะครับทุกคนเพราะว่ากว่าจะเย็นนู่นอีก2 ชั่วโมงเนาะ อิ่มแล้วอะมะพร้าวลูกเดียวอิ่มเลยอะ ซัดเนื้อหมดแล้วเหลือแต่น้ำเนี่ยแค่นี้หมดแล้ว มาครับเดี๋ยวไปซื้อเจ๊ตาเพิ่มอีก2 ลูก
ฉลาดอยู่เนาะเอาอันเปรี้ยวให้พี่บอลเอาอันหวาน
แม่งเหลือเนี่ยแม่งเหลือน้ำหอมให้อ่ะ
อะไรเดี๋ยวไปซื้อใหม่น้ำหวานด้วยไง
อ๋อ
เอาอันใหม่เลยโถอันนี้บอลกินไปแล้วส่วนปกติอย่างนี้เราขึ้นไปเก็บได้ยังไง
จะขึ้นเหรอ
สูงนะ
เอาจริงๆเนี่ยต้นเนี้ยปีนแค่แบบ2 คืบอ่ะให้ขึ้นก่อน
นี่เจอต้นนี้เลยหนึ่ง นี่เขาทำแบบเรียกว่าอะไรขีดไว้ให้แล้วให้เราแค่ก้าวตามเองพี่บอล นี่ไม่ได้ขึ้นนะฮะหลบรถเฉยๆขึ้นไม่ไหวไม่เล่นไม่เล่น
เนี่ยตามลุงเข้าไปดิ
ฮะ
ลุงเขาปีนเก็บอยู่
จริงเหรอไปดูก็ได้ ลุงปีนได้ไหม ปีนได้ปะปีนเป็นปะปกติได้เหรอต้องใช้ความสามารถพิเศษส่วนตัวปะ
เฉพาะตัว
ปีนนี้เหรอปึ๊บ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 
คนขึ้นไม่ได้ขึ้นไม่ได้
ตกไง
ตก
สูงตายเลยนะ
ครับ
หืม เนยน้ำหอมดีกว่า เฮ้ย
ใช่
เฮ้ยโคตรดี
บอกแล้วสุดในชีวิตยัง
อเมริกาโน่นะ เอเปรสโซ่ช็อตหนึ่ง
คุ้มค่ากับการรอคอยมากทุกคนที่เราตื่นเช้านะฮะมาดูเจ๊ตาเผามะพร้าวกันสดๆเลยแล้วอร่อยมากๆโดยเฉพาะมะพร้าวน้ำหวานนะบอลแบบ โหให้ใจไปเลยแบบเอาใจไปเลยเดี๋ยวว่าจะซื้อกลับไปแล้วก็ไปกินกับอเมริกาโน่กับพี่บอลเป็นแบบ
เอสเปรสโซ่ช็อตนะ
พรุ่งนี้เช้าใส่น้ำแข็งลงไปหน่อยนะฟินๆอันนี้ซื้อจริงเดี๋ยวไปซื้อเลยสำหรับใครนะฮะที่อยากกินมะพร้าวเผาสดๆแบบบอลนะครับผมปักหมุดมาได้เลยนะที่เจ๊ตา4น้ำนะครับ search Google Map เจอเลยถ้าใครนะฮะจะมาแนะนำว่าให้โทรมาหาเจ๊ตาก่อนเดี๋ยวบอลทิ้งเบอร์โทรกับ Google Map ไว้ใต้คลิปนี้เลยครับผมส่วนมากนะฮะเขาจะขายวันศุกร์เสาร์อาทิตย์วันธรรมดาเขาไม่ค่อยขายช่วงหลังมิถุนาเป็นต้นไปก็คือจะขายเกือบทุกวันเพราะว่าช่วงนี้มะพร้าวแพงครับสำหรับวันนี้นะฮะไปก่อนแล้วครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยฮะสำหรับใครที่อยากให้บอลแบบไปไหนหรือแบบไปดูกรรมวิธีการทำอะไรอย่างนี้บอกได้คอมเมนต์มาได้แล้วเราก็จะหาคลิปแบบนี้เพิ่มให้ด้วยครับทุกคนจะได้ไม่เบื่อกันบ๊ายบายไปละซื้อมะพร้าวก่อน
อ่า